สวัสดีครับทุกๆคน ตอนนี้ผมก็กำลัง ย้ายบ้านนะครับ ไปอีกที่หนึ่งที่ใหม่นะครับแคนเบรานะครับ เป็นแซมบาวางอยู่คาบเกี่ยวกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขนของ อยู่ใน รถนะครับ อยู่ใน Grab นะครับ ก็จริงๆลืมถ่ายตอนกำลังมานะ เพิ่งนึกได้ก็เลยถ่ายเลย เดี๋ยวจะลืม ก็ต้องอำลานะครับวูดแลนด์ มาสลิง นะ อันนี้ Waterfront นะฮะ ที่สวยงามนะครับ สวย เหมือนเขากำลังสร้างอะไรใหม่อยู่นะ น่าจะเป็น สาย MRT สายใหม่นะตรงนี้ โอ้ อันนั้นคือบริษัทไมครอนนะครับ เป็นบริษัท เดียวกับ ผลิตของเดียวกับคล้ายๆกับที่ผมทำนะ แต่คนละบริษัท เป็นโรงงานที่ผลิตชิปเหมือนกันนะฮะ ตอนแรกผมก็ว่าจะ นั่งรถ บัสเลย MRT ไปแต่แบบมีอยู่2กระเป๋าใหญ่เลยขี้เกียจลาก แดดมันร้อนด้วยนะ เรานั่งแบบนี้สบายกว่า ที่วูดแลนด์นี้ต้นไม้เยอะครับ เป็นเมืองที่ร่มรื่นนะฮะ และอากาศเย็นนะดี นี่เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ บริษัทไมคอนเหมือนกันใหญ่มากเลยนะ ดูรถจอด กว้างมากเลยอะ น่าจะใหญ่กว่าบริษัทผมอีกนะ โอเค อันนี้ไม่รู้จักนะครับ ปิดไปแล้วมั้ง คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสัก 15-20 นาทีนะครับ รถไม่เยอะฮะ แต่ว่าไฟแดงเยอะ ตอนนี้เรายังอยู่ในเขตวูดแลนด์นะครับ โอเค เรากำลังจะออกจากตัววูดแลนด์แล้ว เมืองที่ผมไปชื่อเซมบาวางนะครับ อยู่ห่างวูดแลนด์ไปประมาณ 2 สถานี ก็คือวูดแลนด์ แอดมิรัลตี้ แล้วก็เซมบาวาง อันนี้โรงงานผลิตข้าว อ๋อ ข้าวกับน้ำมัน นี่ครับ MRT Woodlands เรากำลังออกจากตัว Woodlands แล้วนะ นี่ครับกระเป๋าผม2อัน มันเบิ่มเทิ่มเลย ไม่มีอะไรข้างในมีแต่ผ้าเสื้อผ้า โอเคดู โอเคเรามาเขตซัมบาวางแล้วนะครับ เห็นป้ายเป็นซัมบาวางแล้ววิเร็วเหมือนกันนะ เร็วแคนเบอร์รามันเป็น ซัมบาวางกับแคนเบอร์รานี่มันเหมือนคาบเกี่ยวกันนะ ซัมบาวางก่อนแล้วค่อยแคนเบอร์รา เอ๊ะทำไมผมไม่เห็นแอดมาเลตี้ เราเลยไปตอนไหน เนี่ยเราจะเห็นว่า รถน้อยมากครับแทบจะไม่ค่อยมีแล้วก็ ส่วนใหญ่คนจะใช้จักรยานนะ แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยบ้างแต่รถยนต์นั้นมีน้อยมากนะครับ เนี่ยเห็นไหมเวลาเขาเห็นคนข้ามถนน มาลายเขาจอดให้นะ เขาเหมือนไม่เหมือนบ้านเรานะแบบว่า เห็นคนจะข้ามปุ๊บเหยียบคันเร่ง แล้วร่มรื่นมากเลยฮะต้นไม้เยอะ ยัง โอเคนี่ก็เป็นอันมาเลตี้ ถึงแล้วนี่นะ ใช่ไหม เออใช่ถึงแล้วไวมากเลยครับอันนี้ที่ที่ผมจะอยู่ ที่ใหม่นะฮะอยู่ที่นี่ นั่งมาประมาณไม่ถึง15 นาทีนะ โอเค นี่คือที่ใหม่นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูห้องใหม่นะครับ
Pay cash ah?
Cash, cash.
Come already.
Okay. How much?
$15.30.
โอเคโอเคครับเดี๋ยวผมจ่ายเงินให้เขาก่อนนะฮะแป๊บนึง
Where you wanna stop?
5 4 2 5.
Yeah, 4 to 5, yeah?
Yeah, here, yes. Okay.
Can, huh?
Yeah, can.
I reverse a bit.
50 and what?
$15.30.
30 cent, okay.
Yeah.
15, 15, 2. Okay, here.
Thank you.
Thank you.
Come take your thing.
Yeah.
Shifting, ah? Shift house, ah?
Yeah, new ship house, yes. Just about new. Just move. Thank you, Mr.
Thank you, no problem. Yeah.
Thank you.
Don't forget to rate me. Don't forget to give me a new star.
Oh, yeah, okay. I will. Thank you. โอเคครับ ผมก็เรียบร้อยแล้วฮะ เราก็Grab ที่มาส่งเรานะครับ ก็คือคุณมิสเตอร์ Grab เนี่ย nice มากนะครับ รถเขาแบบนั่งสบายมากนะ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ใหม่แล้วนะครับ Hello ที่ใหม่คือเซมบาวางนะครับ 425 25 นี่คือบ้านใหม่ที่ผมจะมาอยู่นะครับ แล้วก็ภูมิทัศน์รอบๆก็ ตรงนู้นกำลังก่อสร้างนะ ตรงนู้น แล้วก็เราจะอยู่ในตึกนี้แหละ 425 เดี๋ยวเราจะ move ไปเลย คงต้องค่อยๆไปนะครับ เพราะว่าเรามี 2 กระเป๋านะครับ นี่คือ 2 กระเป๋าของผมที่ไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจากเสื้อผ้าแล้วก็โน่นนั่นนี่นะฮะ โอ้ยลมเย็น ลมเย็นมาก เราต้องค่อยๆขยับ มือหนึ่งต้องถ่ายอีกมือก็ต้องถือนะฮะ ถือกระเป๋า ทยอยเอามาทีละใบแล้วกัน จริงๆวันนี้ก็ทำงานด้วยนะ วันนี้ผมเข้ากะดึก OT นะครับ ตอนกลางคืน ตอนนี้มัน2เกือบ3โมงแล้ว ก็ตอนแรกอะว่าจะแค่ไปเอาของนิดเดียว แต่แบบคิดไปคิดมาก็ขนมาให้เยอะที่สุดเลยดีกว่า ก็เลยแบบเอามาหมดเลย แล้วก็เหลือที่นู่นไว้แค่นิดเดียวจริงๆ ก็คือที่เหลือก็จะไปเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้แล้ว แต่ว่าคงกลับไปเอาอยู่ฮะ กลับไปอีกนิดนึง กลับไปแบบเซอำลา roommate อะไรอย่างงี้ด้วย เพราะ roommate น่ารักมากเลย คือหมายถึงนิสัยเขาน่ารักมากเลย คน nice หายากนะครับ หายากมากในที่นี่ที่จะแบบได้ roommate ดีๆ โอเค Number 9 thank you. Yeah.
Going up.
เราอยู่ชั้น 9 นะ
Story 5. Going up.
โอเค ชั้น 9
Story 9.
ต้องรีบออกก่อน ต้องรีบเอากระเป๋าออกไปก่อน
Going down.
อย่าเพิ่ง going down โอเค เรียบร้อย ต่อไป เราก็ เดินไปตามทางนี้เลยฮะแคลนแทน อยากมี <laughs> อยากเอามาเยอะกว่านี้กระเป๋าแต่ว่า ขนมาได้ทีละใบก็ ค่อยๆเดินไปเดินกลับเนี่ย นะฮะ วิวทิวทัศน์ที่ ของผม แและนี่คือบ้านใหม่นะครับ นี่คือบ้านใหม่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอากระเป๋ามาอีกใบก่อน ใช้เวลาทั้งหมด20 นาทีก็ไม่เร็วนะ โอเคถึงแล้ว ครับ ที่อยู่ใหม่ของเราครับ ก็สะอาดมากมากเลยนะฮะเทียบกับที่เดิม เราก็ ใช้กุญแจล็อก2ชั้นนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ ผมขอ เปิดประตูกัน โอเค เอาละครับ เชิญชมบ้านใหม่ได้นะครับ ทะเลน นี่คือล็อบบี้นะครับ ล็อบบี้ แล้วก็ นี่คือห้องครัว นี่ห้องครัวนะ เราสามารถทำ cooking ได้เบาๆนะครับ light cooking นะครับ แล้วก็มีเครื่องซักผ้าพร้อมกับตากผ้าได้จากข้างนอกนี่นะครับ ข้างนอกนี่แล้วก็ เปิด แล้วเราก็ มีไม้ฮะ ไม้ข้างบน แล้วเราก็เอาไป วางตรงระแกงนะครับ แดดก็ส่องได้แบบปกติ โอ้เขามีอันนี้ด้วย ผมเพิ่งสังเกต เขามีตัวหนีบให้ด้วยนะ แล้วก็เจ้าบ้านใจดีมาก เป็นคน nice แล้วก็ตู้เย็นนะ เราสามารถใช้ได้นะครับ ผม มาก่อนสัก มาลองเชิงนอน โดยไม่ได้เอาของมาแล้วแป๊บหนึ่งนะ เอาไมโลมาใส่ด้วย ต่อไปก็คือห้องของเรานะครับ นี่ทีวีนี่เราใช้ได้หมดเลยนะครับ เครื่องออกกำลังกาย นะฮะ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ฮัลโหล ส่วนอันนั้นคือห้องของเจ้าบ้าน แล้วนี่ห้องพี่ชายเขา แล้วนี่ห้องผม ห้องผมกับน้องสาวนะครับ เราพอดีน้องเพิ่งจะได้มาทำงานที่นี่นะฮะ ซึ่ง แล้วก็ที่บ้านนี่มีหมาด้วยนะ มีน้องหมาหนึ่งตัว ชื่อสโนวี่ สโนวี่ ตอนนี้เขารู้จักผมละ เขาไม่เห่าละ ทุกทีตอนวันแรกนี้ยังไม่รู้จักผมก็เห่า ตอนนี้เขารู้จักเขาละ เขาก็จะไม่เห่า เขาอยู่ในห้องนะ นี่ห้องใหม่นะครับ ทะเดน ทะเดน ผมมานอนก่อนแล้วหนึ่งคืนนะ ก็สะอาดมากนะครับ สะอาดมาก แล้วเราก็มี ตู้ที่เก็บของได้แบบ เบาๆนะ นี่ฮะ แล้วก็ แน่นอนเปิดแอร์ได้ครับ มีแอร์ แต่ผมชอบเปิด หน้าต่างมากกว่า ผมชอบรับอากาศบริสุทธิ์มากกว่า นี่ฮะ ถ้าเปิดอย่างนี้ปุ๊บลมก็จะพัดเย็น ก็เดี๋ยว อีกที่หนึ่งก็คือ ห้องน้ำนี่เองที่ ดีขึ้นเยอะนะครับ ห้องน้ำ เทียบกับบ้านเก่าคือ อยู่กันคนละจักรวาลนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับบ้านใหม่โอเคไหมฮะ ก็เดี๋ยวผมจะขอตัวในการ เตรียมเอาของเข้านะฮะ พวกกระเป๋าที่เหลือเนี่ยนะกระเป๋าที่เหลือพวกนี้แล้วก็เอาไว้ยังไงก็ มาพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ